กล่องเก็บเสียงเครื่องขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ หรือเครื่องขุด Bitcoin นะครับ ตัวนี้ เป็นเวอร์ชัน2 แล้วนะครับ ที่เราทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันทำให้เสียงของคุณเนี่ยเสียงของเครื่องขุด Bitcoin เนี่ยนะครับ ลงมาเหลือประมาณ 45 เดซิเบลนะครับ เป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนที่เอาเครื่องขุดไว้ในห้องหรือไว้ในคอนโด หรือไว้ที่บ้านแล้วมันมีเสียงรบกวน จิตใจของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานของมันมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เราจะมีปลั๊กมาให้นะครับ ความยาวของสายอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ใช้สายอยู่ที่ เบอร์ 2.5 นะครับ 2.5 3 คูณ 2.5 นะครับ มีสายกาวให้นะครับ เบเกอร์นะครับ เบเกอร์ 20 แอมป์นะครับ เบเกอร์ 20 แอมป์นะครับ ช่องต่อสายแลนให้ 2 ช่อง โอเค ขนาดของตัวกล่องนะครับ ยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตร กว้างอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ สูงนะครับจากพื้นเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 74 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาดูกันภายในครับผมว่าข้างในมันเป็นยังไง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของการวางเครื่องก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับทำมาจากแผ่นพลาสวูดนะครับ เป็นแผ่นที่ไม่ติดไฟและไม่ลามไฟนะ ไฟเวลาไหม้เนี่ยจะไม่มีการลามไฟเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ปลอดภัยนะครับ ขนาดของพื้นที่ในการวางนะครับ จะรองรับอยู่ที่ 29.5 เซนติเมตรนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ หรือสามารถยืดได้สุดประมาณผมให้ประมาณ 45 เซนติเมตรนะครับ 45 เซนติเมตร นะ แล้วก็จะมีชั้น 2นะฮะตรงนี้สำหรับคนที่จะวางเครื่องทั้งหมด 2 เครื่องนะครับ ก็ให้เอาเครื่องขุดนะครับ วางข้างล่างแล้วก็ตัว power supply นะครับ วางข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ มีออปชันถอดออกได้ ก็เอาถอดออกก่อนนะครับ แล้วที่สำคัญ นะครับ ตรงนี้สามารถถอดได้ นะครับ ถอดได้ให้วางเครื่องไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูให้ได้ขนาดเท่ากับพัดลมนะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการ วางลงไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอา PSU นะครับ หรือ power supply เนี่ยมาวางไว้บนนี้นะครับ ลมจะออกด้านนี้นะครับ ลมออกด้านนี้ เข้าแล้วออกด้านนี้นะครับ ปลั๊กนะครับเรามีให้2รูนะครับปลั๊กมีให้2รูนะครับแล้วก็มีกล่องซันน็อปตัวนี้จะเอาไว้ดูอุณหภูมิขาออกนะครับอุณหภูมิขาออก นะครับของเครื่องขุดของเรานะครับไม่ใช่อุณหภูมิของชิปการ์ดนะครับเป็นอุณหภูมิขาออกนะครับสามารถ ปิดเปิดได้สั่งปิดเปิดได้ออนไลน์ทั่วโลกนะครับแล้วผมก็จะมีตัว magnetic ตัวนี้มาให้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะบายพาสเข้าตัวกล่องนี้โดยตรงเลยนะครับรองรับกระแสที่30 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการ ทำงานนะครับของเครื่องตัวนี้นะครับว่าลมเข้าออกยังไงแล้วมาซับเสียงยังไงนะครับก็ ด้านหน้าฝั่งนี้นะฮะจะเป็นฝั่งลมเข้านะครับผมจะเจาะด้านหน้ากับด้านล่างเอาไว้นะครับ ด้านหน้ากับข้างล่างไว้นะครับคือลมจะเข้าด้านล่างนะครับ ลมเข้าด้านล่างเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะวิ่งมา โผล่ตรงช่องด้านหลังตรงนี้นะครับโผล่ตรงช่องตรงนี้นะครับ โผล่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางเครื่องขุดเนี่ยของเรามันจะดูดลมจากข้างล่างขึ้นมานะครับผ่านเครื่องมีความร้อนเสร็จปุ๊บ ความร้อนจะออกฝั่งด้านนี้ นะครับแผ่นนี้เรายังไม่ได้เจาะนะครับเรายังไม่ได้เจาะนะครับ พอลมร้อนผ่านด้านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ ถ้าดูจากฝาบนเนี่ยนะครับลมร้อนจะขึ้นมา เข้ามาตรงฝาบนนะครับ เสร็จปุ๊บ มันก็จะออกทางรูนี้นะครับ รูนี้นะครับรูนี้เพื่อนๆสามารถซื้อตัวพัดลมดูดอากาศนะครับเข้ามาติดได้ตรงนี้ จะ ขนาดของวงไปอยู่ที่ประมาณ19เซนนะครับผมทำไว้รองรับตัวพัดลมดูดอากาศที่8นิ้วนะครับหรือท่อ8นิ้วก็เอามาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ชูดลมร้อนออกทิ้งออกจากห้องไปนะครับ หลักการคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะครับเท่าที่ลองนี่คือ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเสียงนะครับในเรื่องของเสียงเนี่ย ผมใช้ในส่วนของฟองน้ำอัดนะครับเป็นฟองน้ำอัด หนาขนาด1นิ้วนะครับ บุทุกส่วนเลยนะครับของอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เสียงเนี่ยจาก70นะครับ70กว่าเดซิเบลเนี่ยลงมาเหลืออยู่ประมาณ45เดซิเบลนะครับ ค่อนข้างที่จะ รับได้นะครับรับได้แล้วก็อยู่กับมันได้ทั้งวันโดยไม่มีเสียงรบกวนให้เรารำคาญใจนะครับผม เมื่อเพื่อนๆวางเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะมีตัวล็อกให้ตัวนี้นะครับ ตัวล็อกให้นะครับ ล็อกให้นะครับก็ เรียบร้อยละอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ขุดได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวอย่างมาให้ ดูทีหลังนะครับ ประมาณนี้ครับผมฝากด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2แล้วนะครับรองรับเครื่องขุดได้2เครื่องนะครับ ตระกูล L3 บวกเนี่ยใส่ได้2เครื่องนะครับแล้วก็ตระกูลพวก S19 J Pro อะไรพวกนี้ใส่ได้แค่เครื่องเดียวนะครับใส่ได้แค่เครื่องเดียวนะฮะโอเคครับฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ส่งตู้ MinerAcousticBox นะครับ V2 นะครับผม บ้านลูกค้านะครับ ตัวนี้เราขุด ใช้ L3 1ตัวนะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นS19 J Pro ก็ใส่ได้นะครับ อนาคตใส่ได้นะครับ ตัวนี้เรามีกล่อง Sonoff นะครับผมอุณหภูมิเกินให้มันตัดเองนะครับผมมีรีเลย์ให้นะครับ หรือ magnetic นะครับ แล้วก็เพื่อจะมาสั่งปิดเปิดปลั๊กได้นะครับ มี ช่องสายแลนให้2ช่องนะครับเบรกเกอร์ให้1ตัวนะครับผมสายยาว 2.5 เมตร2 เมตรนะครับ2 เมตร ขนาด 2.5 square มิลนะครับ ลมเข้าทางนี้นะครับ ลมเข้าด้านนี้นะครับ นะครับ มาออกตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะดูดเข้ามานะครับ ลมร้อนออกฝั่งนี้ครับ แล้วก็ทะลุออกไป เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับ ตอนนี้เป็นเสียงที่เปิดฝาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะครับ เราต้องปิดฝาครับ โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้ก็กดล็อกนิดนึง อึ๊บ เราต้องงัดสูงๆครับอย่างนั้นนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเสียงณขณะนี้นะครับ ที่เราปิดเสียง <coughs> ปิดฝาอยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวที่จะทำเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าจะต้อง ทำเป็นท่อลมออกจากห้องนะครับ เดี๋ยวห้องจะเกิดความร้อนสะสมนะครับ ก็แนะนำให้เอาตัว อากาศร้อนออกจากห้องเป็นดีที่สุดครับผมในห้องเราเย็นอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ฝากด้วยครับ V2 ครับผม ขอบคุณครับ